อาสุขที่มันเสมอมันเครือเก่าเครือใหม่มาบ่ได้เขาไถคนปลูกยาง มื้อนี้ก็ บรรยากาศยามมื้อเช้าตอนเช้าๆแม่ยายจื้นมีโอกาสได้ มาทุ่งมาทามาไฮ่มาหน้าย่างออกมาเล่นทุ่งไฮ่ทุ่งนามาให้พี่น้องเบิ่งสระ น้ำหลายท่วมหัวแล้วพี่น้องลึกประมาณสองเมตรกว่าๆน้ำ เออเกือบสามมือใดบุ ก็เลยว่าอยากได้ปลามาลงสันดอกปลาก็มีหลายปลา แม่ยายจื้นว่าสิปล่อยปลาทูจักสิอยู่บ่อยู่ เออคันสิซอยคันสิปล่อยปลาว่านมันกระสาหน่อยพูด คันสิปล่อยปลา ต้องกูว่าสันกะย่านเขาเจ้าเอาไปกินกับกาแฟ จำเป็นก็เลยว่าสิปล่อยปลานิ่นปลาตะเพียนปลายี่สกพร้อมกับปลาลูก อืมเพิ่นมา ว่าสิเอาเงินสดเพิ่นอยากเพิ่นขันคุ้มให้เซ็นพ่อค้าก็ได้
เส้นไว้เส้นไว้
เออพ่อค้าส่งพ่อพระพ่อค้าขายลูกปลาพันปลา เอออยู่ทางบ้านพี่ละ เพิ่นก็ว่าดีดีเลยพี่น้อง ลูกปลาพันปลาปลาเล่งปลาปล่อย มีสาหน่อยอยู่ไห้สาใหญ่อยู่หน้าเพิ่นว่าดีดีตัวเขาชนะ อืมคือความหวังไม่ใช่จื้นเว้ามาแต่โดนแล้วคืออยากได้ปลาลงสาอยากมีสา เลี้ยงปูเลี้ยงปลา นี่แหละพี่น้องกระจังเลย เอาปลามาปล่อย เส้นเพิ่นไว้เข้าหน้าปลาแล้ว เขาคือเล่าจังสิมาเก็บเงินพะนาพะนาเอาขันว่าจังสันขันมาเก็บเงินมากินปลาน้ำการว่าสัน เออ ให้พี่น้องได้เห็นสันดอกมือนี้โอกาสดีนะที่ท้องไม่ใช่จื่นก็เลยว่า ว่า เฮาไปหาซิตเบ็ดเอาตะปลามากินเฮา เอาปลามาปล่อยมาเลี้ยงเบิ่งกันนะสันดอกอันนี้ปลานิ่นพี่น้องปลานิ่นปลานิ่น ปุ่นปลาตะเพียน อันนี้ปลายังนี่
ตะเพียนตะเพียน
โอ้อันนี้ปลาเออนี่ปลาตะเพียน ปลาปลายี่สุกทั้งใด พะลงบ่
ท่านลงท่านลง
เอออันนี้แบบมีแต่ปลานิ่นกับปลาตะเพียนลงมาก่อน อืมอันนั้นปลายังนั่น
อันนั้นปลาปลานิ่นครับตัวนี้เดี๋ยว
บ่นี่แหม่ ตะเพียนคือกันบ่โอ้นี่ปลานิ่นคือกัน
ปลานิ่นตะเพียน
เออตะเพียนโอ้พี่น้อง ลูกปลาพันปลาโอ้ยจะแม่นอ่อนซ่อนตัวน้อยๆพี่น้องคืออยากหมกบ่ <laughs> <laughs> อย่าหมกเด้อพี่น้องเด้อ เออบาดนี้เพิ่นสิได้มาอยู่ในสระแล้วสิได้มาอยู่ไฮ่อยู่นาแล้วบาดนี้ หลังจากนั้นแม่ยายจื้นก็สิไม่ทายให้พี่น้องได้เบิ่งยามมาเลี้ยงยามมาเอาอาหารให้เพิ่นนั่น เพิ่นก็สิแตกยาวยาว เออสู้จะกินกันเด้อ เอาอาหารให้อยู่นั่นเอาอาหารให้กินอย่ามากินกัน สากวงอยู่ดอกพี่น้อง คันพี่น้องต้องการหรือว่าพี่น้องอยากมาเล่นน้ำไม่ยายจื้นมาเด้อผู้ละเขาหน้าปลาแล้วให้ปลาใหญ่ก่อนจังมากิน <laughs> นัดกับพ่อค้าขายอันปลาว่า อันเขาหน้าปลาแล้วมาเก็บเงิน เออจังมากินปลาน้ำกันว่าสั่นไม่ยายจื้นก็สิเลี้ยงตาไว้ น้ำบ่ทันใสดอกพี่น้องเดี๋ยวนี้ฝนก็ตกอยู่ตลอด อืมมันนั่นลงมาน้ำไหลลงมาอยู่ตลอดมันเลยคูน พุ่นละถ้าเบิ่งพุ่นน่ะตอนอันพูนตอนฝนเศร้าพุ่นละ เออบ้านนี้พี่น้องก็จังได้มาเยี่ยมมายามเมียจืน สิลงปลาละเด้อสิลงปลาละเด้อคันพี่น้องผู้ อ่าอยู่ใกล้อยู่ไกลหรือว่าหูจักกับแม่ยายจืนแฟนคลับแฟนโตยงแฟน เอฟ ซี อยู่แถวทางอำเภอเพ็ญ หรือว่าพี่น้องทางไกลกับทางต่างจังหวัดคันได้มาทางพี่ก็เออมาสิมาเบิ่งสิมาเล่นทางคำชะโนดว่าซั่นว่าแม่จื้นอยู่ไสนอว่าซั่นก็โทรมาเด้อเออโทรมาว่าอยู่บ้านบ่สิไปกินปลานำว่าซั่น <laughs> บ่แต่เลียตูนเนาะปลาอยู่ในถุงยังบ่ทันได้ลงน้ำสิมากินปลาแล้วว่าอันนี้เว้าไกลพี่น้องเว้าไว้ไกลซะก่อนเว้าระยะยาว เออ มาเล่นมาเที่ยวตัว มาเบิ่งภูมิฐานที่สถานที่แม่ยายจื้นอยู่จังไดกินจังได เออไปเบิ่งหัวเบิ่งสวนก็ได้ว่าซั่นกล้วยหัวกระถอดยอด ปีสองปีก็คือสิมีนี่หกอึ้งตึงแถวนี้พี่น้องบ่เปลี่ยนคือจังพี่น้องเห็นตอนนี้เด้อ พูดอ่ะก็สิได้ขยายคอกไก่อีกเด้นั่นน่ะเหลือจักตัวพวกไก่ก็ได้ อืมมันแคบหลายตอดกันก็มี สิขยายมีเป็ดพร้อมเด้พี่น้องมีเป็ดมีไก่อันนี้เอาไก่มาไว้ซะก่อน เออไก่หน่อยสิบก็โตพร้อมกับไก่แม่สาวไก่ ผู้เออ อยู่ในนั่นแหละ แย่กันอยู่หันเดี๋ยวนี้ก็ง่อยก็ง้อนค่อยง่อยค้อนอยู่หันล่ะ ดีโจดีอกดีใจพี่น้องเออมีโอกาส ได้เลี้ยงปลาแล้วบานนี้ เห็นแต่ข้าเจ้ามีสามีบอไปยืนเบิ้งเพิ่นเอาเงี้ยให้กิน แตกเงาเงาอยู่มีไงจืนก็เลยว่าห่วยมีโอกาสเฮาก็มีสระคือการ เออเฮาก็สิปล่อยได้บาทนี่
ปล่อยเป็นถุงดิ
เออ
ปล่อยเป็นถุง
บ่บ่ให้เอาออกจากถุงแม่นบ่
บ่เออเขาไปออกจากถุงแล้วก็กินง่าย
โอ้
โยนลงเป็นถุงรอด
ยามเอามันจังบ่ได้ตึกแหยากแม่นบ่
เออมาก็ลงไปเอาถุงมาถุงมากินรอดตัว
เออ ใส่เลยพี่น้องเอาลงไป
ปลาสีทอง
ปลาดุกขึ้นเส้นนี่ท่านหนึ่งจังได
นะคะ
แม่ไม่หอดปลาชีอัน
นี่
อันเพิ่นคุ้มให้ข่อยเส้นข่อยเลยได้เส้น
อื
ข่อยว่าว่าข่อยบ่อยากเส้นเส้นโลดเส้นโลดพะนะเอา
ส่วนเพิ่นคู่หมูข่อยน้ำเนมหยังซะ
เจ้าก็ บ่อยากให้เส้นเป็นบ่อยากเส้นไปได้ก็ยังคุ้มให้เฮาเส้นได้เดี๋ยวนี้ เอาเส้นก็เส้นซั่นดอก
แต่เจ้ว่าสิมาถามซื้อปลาบ่สิได้เส้นซะบ่
เออข่อย
เล่นไว้บุลาเกี่ยวเขาแล้วจะมาเก็บเงินจะไม่พยายามมาถามกันเอ้า
พูดน่ะ เบิ่งดู
ว่าปลาสิเหลือจักถุงติ
อืม
ขายปลาให้ตัวอย่างอย่าง
ฮะ เฮาอยากเส้นบ่ให้เฮาอยากซื้อสดบ่ให้แหมแสดงว่าบ่อยากได้เงินเด้นี่
มาเส้นไปหมกจากถุงนี่ฮะ
สองพันบาท
บ่อยากได้เงินก็จะสิมาไก่ยังกระดอกกระเดียปานนี้
ก็จังว่านั่นแล้วนี่คุยกับเพิ่นติเอาไปเอาไปหมกก็ได้
พ่อละบ่
อืม
เอาบัวอีหยังนี่เด้สาคือสีดำคือบ่สีเขียวหั่นไป
บัวดำ
แต่บัวดำมันจะใส่
บัว บัวดำ พี่น้องมีฮอดบัวดำเด้อพี่น้องคันพี่น้องอยากมาเที่ยวทำมาเบิ่งบัวดำอยู่สระแม่ยายจื้นนี่ล่ะเออทางอื่นเขามีทะเลบัวแดงอันนี้สระบัวดำเด้อนี่ เอออันโคโมอยู่นั่นต้นตาลเด้อคันพี่น้องมันบ่ลง
เอาใบบัวดำสีดำมันใบ
มันบ่จม
พันหนึ่งได้ยักตัวกับปลาดุกเส้นน่ะ
อยากให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศก็เลยให้พี่น้องได้เห็น
ร่างหนึ่งโลดร่างละ
เออนี่ล่ะพี่น้องอืม
อุ้ยเนาะ
อันซุปนี่ห้ามขาดเพราะหาหน้าที่แล้วคำบ่เห็น
ให้หลายหลาย
ตายายขางเคียงหน้าปาดเนี่ย
ตาหน่อยๆนี่
เลี้ยวบ่เห็นหามเกินหานาที
อุ้ยเมียย่านป่านยังเนี่ยบ่ไกล
พี่พี่
เออปัดไว้บ่เด้อ เอาว่าสิมาซื้อน้ำเอาเบิดรถสบ่หั่นกันว่าจะควางในเส้นเสียวเบิ
พี่
นี่ปลาสวายบ่
ดรถสบ่
มีครับมี ปลาสวายตัวใหญ่อยู่นี่ข้างล่างเดี๋ยว
ว่าไงคือเอา
ปลาดุกมีบ่
คือเอาปลาตะเพียนหลายแท้
มีครับ สิเส้นฮอดปลาคอผู้นี้อยู่เด้อ
ข่อยว่าข่อยสิปล่อยปัดต้องโกย่านคนมาเอาไปกินกับกาแฟ
ข่อยนี่ล่ะเพราะว่าข่อยกรีดยาง
ฮะ เอาปลาตะเพียนจักถุง
ข่อยกรีดยางข่อยสิมาเอาก้อนหมู่ล่ะปลา
ลองเบิ่งอย่ามันมาตบจะมาตบมันสิตาย
มันก็
ต้องโก
สิบสามสี่
สิเฮ็ดขายปากทางก็เฮ็ดรถ
สี่พันกับสี่
สิมาเส้น
สี่สิบ
แม่ตัวใหญ่บ่เนี่ย
สามสี่สิบสอง
โอ้เอาจงปลาสีทองไว้นะเด้อ
ให้มันใหญ่ก่อนจังมาเอา
ห้าสิบสองถุง
ซะ
เห็นบ่
โอ้ยบ่ปลาสีทอง
นับโลนับโลนับโลพ่อไป
บ่กล้ากิน
ตัวใหญ่ ใหญ่ดอนเพีย
บ่กล้ากิน
อืมบ่บ่ใหญ่ไว้เนาะ
สอง สี่
ไข่มันน่ะโถ
หกแปดสิบสิบสองสิบสี่
แขนของน้องคานเด้อ
จะไข่ก็ได้ห้าโลเว้ยตัว
สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสอง
อืม
นี้ดีตัวละ
ยี่สิบสี่
ตัวละสี่โลห้าขีดไข่นี่ได้ห้าโลเว้ย
ยี่สิบหกยี่สิบแปด สามสิบสามสองสามสี่สามหกสามแปดสี่สิบ
สันซ้อนคืออย่างไหนไข่มันน่ะ
เขาเจ้าไปขายว่า
สี่สองสี่สิบแปด
เอา
สี่สิบหก
ว่าเจะของในเส้นเราสิเอาเป็นหมื่นเนาะ
ไรไหมบัดนี้
ก็ได้แล้วได้น้องสวนแล้วตัวละหนึ่งสี่แปด
เลี้ยงเป็นแถวไว้แล้วนะหนึ่งสองสาม
พี่พี่
แม่นอยู่
มันทั้งหมดมันหาสิบสองถุง
มาเลี้ยง ว่าหาสอง
อืม นับดู
นับเอา
เลี้ยงหรือจะใส่
ตอนนับจะสวนกันเด้อ
นิ้วแมงจะไปจับ
บ่เลี้ยงไว้ มีไผโอ้น้องขาดจะเฮ็ด
อีกสามคู่หนึ่งคู่
เอาปลาตะเพียนจักอันจักถุงสิบเอ็ดบ่สิบสองบ่บ่โอ้สิบ
สองคู่ อีกสองถุง
สิบเพิ่นว่าสิบสิบสามถุง
เออสิบสามมันหาสิบสองพันสี่พันอ่ะ
อืมมันป่าสี่ชนิดอยู่นี่
ปลาอีหยังเนี่ยแก้วแก้วปลาตะเพียนหลายๆแต่ปลา
ครบแล้วอ่ะ ครบไปนี่ บ่
พอว่า
นิ่นน่ะหลายน่ะ
เออกะสร้างแล้วเสี่ยวยังกัด สามไปสามมันเถอะนี่
ยาย
น้องขาดจะมาบ่าย
อืมเพิ่นบ่ออกมาขายบ่ออกมาเส้น
ไปไปปล่อยบ้านนี่ โยนถุง
เอา ซุมมันรั่วนี่แถม
นั่นได้เป็นแถมอีกเป็นหมื่นโตพี่น้องว่ามันธรรมดาค่อยขึ้นแล้วเพิ่นบ่แถมบ่ว่าซั่น
เพิ่นแถมไข่ดินี่
โอ้ยแถมหลายๆ
นะ
เพิ่นแถมไข่ดิ
แล้วแถมหลายๆน่ะมาแถมหลาย
เอานี่
พูดพูดเอาน้ำเล่าแถมหลายๆล่ะ
เอา
รั่วมันรั่วนี่
อืมเอาลง
เออแถมแถม
แถมให้อีพ่อจะพิษกันนะ
เอาไปลงเอาไปลงเอาไปลง
อืม
แถมให้ยายเจียนหลายๆกันไหน
นั่นแถมงานพ่อค้า
มามาเก็บเงิน
ไปลงเอาไปลง
พ่อค้าใจดีซุ่มแถมนี่แหละเจ้าสิได้กิน
มาเก็บเงินสิได้มากินน้ำ
โอ้ยแตกแล้วลูกหลานมา
อืม
เหล้าอยู่ดอก
แม่คัก
ซุ่มแถมนี่แหละสิได้กิน
โยนมันคัก เออยองยองให้มันใส่แตกสักกันค่อยประเทศ
อืม
เอาอย่าไปสั้นแม่ละป้า
เป็นตัวรู้วะเนี่ย
กำกำกำมันคือจัง
บ่รู้ดอกเอา
รู้ตัวระวังเด้อ
เขา
โอ้ยได้มาเศร้าเอากันเด้อ
เจ้า
<laughs> ระวังเด้อ
สิยานเติม
มันมีแต่มันมันมีแต่ดินได้หันมันบ่แม่นหินได้หัน
เออหันตัว
อืมบ่ดึงยางเด่นออกก็ดอก
เพิ่นว่าเอาดอกซุ่มเนี่ยมันหัวแล้ว
เออบ่ดึงยางก็เด่นออกก็ดอกเอา
เออ
ดึงยางกันไหนหัน
ดึงยกมันขึ้นเลย
ปลาอีหยังเนี่ย
เฮ็ดบ่ขึ้นซั่น
คือไล่งาม
ปล่อยตัวพี่น้องปล่อยปล่อยปลาปล่อยปลา
ไปใหญ่
ไปบ้านนี้อยู่ในสระบ้านนี้
เป้าใหญ่เป้าสูง
อยู่ในสระนี้
จังไดก็คิดกิน
อาหารมันตากินพืชกันบ่ เอาไปส่งไฟก่อน
ครับเดี๋ยว
ปลาดุกเด้หันพ่อไอ้ บ่ปลาดุกบ่
เอาเขาก็บอกเราอยู่ได้ละปลาดุกนะ
แล้วเอาคือบ่เอาลักคือบ่เอาปลาดุกลังหนึงซุมนี้เก่าขึ้น
ปลาดุกมันเป็นอันนั้นเนี่ย
พอเอา
ไว้ตัว
เพราะว่าปลาดุกน้ำอยู่ไหน
บ่
รู้น้ำบ่
เออก็ยังว่าให้มัน
เออ
ยังยังละยังละพันนั่นแหม เออ
เอาเอาเอา
อันที่ว่ากันไว้กันว่าปลาดุกปลาตะเพียนปลานิ่นปลายี่สุกแหม
อันละพัน
เออ
สามพันแล้วเดี๋ยวไล่มาเนี่ย
พัน
ขนาดละ
สี่พันแล้วที่นี่
สี่พันแล้วลงมานี่
เออ
นิ่นในตะเพียนอีสก
เออนั่นละ
ปลาดุกใช่ได้
สี่ เอามาให้มันพอเครื่องหมื่น
เอาเครื่องมือรถ
เอามาอีก
อืม
เอามาอีกกันปลาดุกมาพันหนึ่งเออปล่อยขึ้นไปก่อนปล่อยขึ้นไปก่อน
ไปไปขนลงมาทุกข่อยสิปล่อยเองดอกค่ะ
ไปปลาตาลงไปลงไป
คนมาปล่อยไก่มันหมกอยู่นี่ละ เอาใส่ฮอดกูหั่น
ลงไปปล่อยเออลงไปข่อยขนลงไปให้ไปนั่งอยู่พุ่นเจ้าถือลงไปน้ำ
มาเบิ่งซื่อๆบ่ได้ตัวเนี่ย โอ้ต้องมีงานเนาะ
เออมันไปได้ไปไว้เดี๋ยวเอานี่ไปปล่อยก่อน
เบิ่งเฉยๆบ่ได้ตัวนี้กู
ปล่อยซอยเล่าเนี่ยมันมากินซอยเล่า
อืมมามัน
เออ เพราะว่าแล้ว
มันนี่ละตุ้มโฮมเดินสนามนี่ละ
เอาลงไปปล่อยให้แม่แก้ว
ร้อยตัว อ้าวเขาสิฟัก
เราสิเป็นผู้คนเขาเป็นผู้ปล่อย
ร้อยร้อยเนี่ย เออ
จะลงร้อยน้ำปลาก็แล้วกัน
เดี๋ยวปลาตะเพียนหลายๆ
ไปเฮ็ดงานต่ออยู่
ปลาตะเพียนมันกินอาหารโอ้มันกินพืชหมดเขาเอาหยังมาปลูกกับบ่อนได้
คนมาคนมา
บัวบ่ยั่งนี่นี่
โอ้
มันบ่เป็นสาบัวเนาะ
หา ผู้ไหล
บ่ปลาตะบ่ตาเพี้ยนน่ะปลาตะเพียนมันกิน
ยังว่าสาป่า หั่นล่ะมันบ่เป็นสาบัวมันเป็นสาป่า แนวส้นมันเฮาก็จังเอาเฮอเอาหยังลงไว้
เออดึงแข้งมันก็เดินออกดอกกันนั่นน่ะ
ดึงขึ้นออกขึ้นออกเลยเลยแก้ว แต่ว่าจงอย่างไว้ต่อมัดของเฮา
แต่แต่ ไว้หัดหลายนะ
โอ้ย
มันไหลลงมาเนี่ย
สิบบาทนั่นน่ะ สิฮัดหลายปานใดอย่างนั่น ยังสิมาห่วงอย่างอยู่
วางตัวอย่าง
เออแม่นอยู่ดอกหน้าท้องไงแล้วห่วงอย่าง
โอ้ยที่บอกเขาบอกดอนนะห้ามไปแล้ว
บ่หยัง
ไปแล้วบักนั่นบ่เอา
ว่าจะปลาดุกพันหนึ่ง
ไปลูกหลานใหญ่ไหม
แบ่งกับข่อยคู่ละพันน่ะนะล่างหนึ่งล่างละสองพัน
เออเออแม่นอยู่
ปลากินเหยื่อไปดิจังเอามานี่
เอาแบ่งกับพ่อไก่ก็ได้ตัวพอง
คันเกียร์ต้องน้ำมันแรงครับ
เอา
ยามมื้อแลงแม่นบ่
ครับเกียร์ได้ยังมันแรง
ยามมื้อเช้าเฮาเฮาบ่เกลี่ย
บ่ต้องเกี่ยวหรอกว่ามันไงเอง
บ่ครับไม่ต้องเกียร์มันครับ
อืมแบบนี้เฮาเอาหัวอาหารปลาน้อยก่อนแม่นบ่
ครับ
โดนปานใดบัดนี้จังสิได้หรือว่าเฮาเบิ่งปลาเอา
เบิ่งเบิ่งมันครับมันไงทำไหนจังเปลี่ยนอาหาร
อืม มันจัก มันจักเดือนนี่มันจังสิ กะว่า
ง่าย
อยู่กับเฮาเลี้ยงบ่ให้หลายอ้วนคือคนนั่นบ่
ใหญ่ไว้
ข้าไปล่ำกับนานไง
เออสบายไหม เออแม่น
เดี๋ยวขอข้าไปรับกันนั่นไง
อืมก็คนอยู่นี่บ่มีหวะ
โอ้
ผู้เฝ้าข้าไปเลาะซื้อเลขกับเบิด
โอ้ยพ้องกับบ่เอาไปเด้อบ่เลิกเด้อบาทเนี่ยควรสมน้ำหนาเด้อ
เอาเป็นความเบาอีหลีบาดนี้พี่น้องปล่อยทั้งถุงเลยบาดนี้มันจังบ่เอายาก ไม่สาวอยู่ไสไม่สาว
เอามาเด้อมาเด้อจังไรไปกลางบ่ได้ปล่อยน้ำหมูปล่อยไปถุงอีหลีเด้น่ะ
เออ เลิกหน้าเลิกเลิกน่ะ
กำลังปล่อยป่าพี่น้องเออคือจังเว้าให้พี่น้องฟังนั่นล่ะมีสาแล้วอยากได้ป่ามาปล่อย
ปลาลงหมองถุงกับบ่อยเส้นเด้อ
เออมาบาดนี้ก็ให้พี่น้องได้ อุ้ยวิวทิวทัศน์เนาะ ตาเฮ็ดจังสั่นบ่หัวสูงนั่น
ตั้งเฮ็ดไว้คนทวง
โอ้ <laughs>
มาเฮียนตลกต้องหาแนวตลก
เป็นธรรมศาสตร์ เอา
จากมีสามอันก็บ่เฮ็ด
เออเอาพี่น้องพุ่นน่ะ เอาคลิปนี้เอาไว้สมิสกรจังพบพ่อกันต่อไปเป็นคลิปอย่างนั้นพี่น้องถ้าค่อยชมค่อยติดตามเนาะเออปล่อยปูปล่อยปลาเลี้ยงปลาเออดังความมุ่งหมายเว้าไว้ให้พี่น้องได้ฟังว่าสิมาอันปล่อยปลาเออมีน้ำแล้วก็สิเอาปลามาปล่อยได้ปล่อยอีหลีพี่น้องขอบบุญขอบคุณพี่น้องพวกเขามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน
ไปเกี่ยวหญ้าให้งัว ได้ยินว่าไปเอิ้นมาเอาปลาซั่นก็เลยมาเอา
Official เอาให้พี่น้องมีความสุขความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีเจริญหุ่งเฮืองในหน้าที่การงานร่ำรวยสุผู้สุคนคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ขอบคุณสวัสดีจ้า